ภาพมุมสูงของเมืองเก่าค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นแค่ความทรงจำนะคะ ส่วนโบสถ์ที่เห็นนี่ค่ะ เขาจะทำการย้ายทั้งหลัง เพราะว่ามันเป็นโบสถ์ที่เก่าและมีความสำคัญมาก ที่เห็นในภาพก็เป็นการย้ายบ้านเป็นหลังนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆค่ะ ตั้งแต่มีโควิดระบาดเราเลิกเที่ยวต่างประเทศไปเลยค่ะ เราเลยเอาเงินส่วนที่เราเก็บไว้ท่องเที่ยวแต่ละปีนะคะ เอามาซื้อรถบ้านแบบลากและเล็กๆกระทัดรัดค่ะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ คล่องตัวในการที่เราจะลากไปไหนก็ได้ หาที่จอดก็ง่าย เพราะบางที่แคมปิ้งเขาก็อาจจะเล็ก เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราตัดสินใจถูกต้องนะคะ เลือกที่จะซื้อคันเล็กๆ แต่มีครบทุกอย่าง เพราะว่าเราเราไม่มีลูก เรามีกันสองคนไปไหนก็ง่ายๆ สิ่งหนึ่งที่เราเลือกซื้อแบบลากนะคะ ถ้าแบบขับค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงขึ้น ภาษีก็จะสูงขึ้น เวลามันเสียเราก็ต้องจอด เสียเวลาในการซ่อมอีกค่ะ สถานที่ก็มีความสำคัญนะคะ ในเราในการที่เราจะจอดค้างคืน เราก็ต้องมีเพื่อนบ้านด้วยเพื่อความปลอดภัยของเรา โจรสมัยนี้เขาขับรถเลยนะคะ ขับรถจนเลยโจรกรรมทรัพย์สินในบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราถ่ายจากรถบ้านค่ะ สถานที่ที่เรานอนค้างคืน ในส่วนนี้น่ะ คืนที่เราพักน่ะ มีเพื่อนบ้านประมาณสิบคันนะคะ กิจกรรมข้างทางที่เราชอบมากๆค่ะ ถ้ามีที่จอดรถแล้วก็เห็นป่าสวยๆหน่อยที่เดินสบายๆ เราก็จะจอดแล้วก็จะเดินเข้าไปตรวจว่ามีเห็ดไหม อันนี้คือ ครัวเล็กๆของเรานะคะ เน้นทำอาหารง่ายๆไม่มีกลิ่นแรง แล้วก็ประมาณฮอทดอก ไข่ต้มไข่ดาว หรือว่าต้มน้ำร้อนดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มชาประมาณนี้ค่ะ ถ้ามี ร้านที่เราซื้ออาหาร เราก็จะซื้ออาหารทานนะคะ เราจะง่ายๆค่ะไม่ได้เน้นการทำอาหารมาก อีกหนึ่งกิจกรรมที่เราชอบทำนะคะ ก็คือการพายเรือคายัก เรือคายักนี้เราซื้อแบบ ลมนะคะเราสูบ เวลาเราจะใช้เราก็สูบลงเข้าไปบรรยากาศฟินมากๆเราจะเที่ยวรอบๆบ้านพักร้อนของเรานะคะ ลากมาที่บ้านพักร้อนเราก็นอนในบ้าน รถบ้านค่ะเพราะชอบ มันนอนสบายดี วันที่เรา ถ่ายคืนที่เราค้างนะคะ บรรยากาศในเขาก็ค่อนข้างจะปิด มีหมอกในตอนเช้า แต่ว่าบรรยากาศนอนนี่สุดๆค่ะ เสียงน้ำไหลด้วย เสียงลมด้วย ฟินมากๆที่เห็นนะคะเป็นเหมืองแร่นะคะ เขาทำงานอยู่ข้างล่างนะคะ ลึกลงไปก็น่าจะประมาณ กิโลกว่าหรือเปล่านะคะ สถานที่ที่เราชอบมาทำกิจกรรมพายเรือ คายักนะคะ ก็ใกล้ๆเมืองที่เราอยู่นี่แหละค่ะน่าจะห่างประมาณเจ็ดสิบห้ากิโล สวยมากค่ะ ยิ่งพายเข้าไปลึกๆยิ่งสวยมากๆ ถนนสายนี้นะคะมันจะเป็น พรมแดนติดเขตระหว่าง นอร์เวย์กับสวีเดนทางตอนเหนือนะคะ ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่ก็น่าประมาณร้อยกว่ากิโลเอง เราก็ชอบ ขับรถบ้านมานอน ระหว่างเขา ระหว่างเขตแดนนอร์เวย์แล้วก็เขตแดน สวีเดน ซึ่งเป็นที่สวยงามมากๆค่ะ คนต่างชาติเขาชอบมาเดินเขากันค่ะสวย รอยต่อระหว่างสวีเดนกับนอร์เวย์นะคะ ธุรกิจที่ดีมากก็คือเป็นร้านอาหาร เพราะว่าส่วนมากชาวนอร์เวย์เขาจะเข้ามาซื้ออาหารในฝั่ง สวีเดนซึ่ง เป็นราคาที่ถูกกว่า บางอย่างก็แพงกว่านอร์เวย์บางอย่างก็ถูกกว่านอร์เวย์นะคะ ถูกหรือแพงมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจและค่าของเงินของแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งนอร์เวย์ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูง ภาพสุดท้ายเป็นขากลับขาขึ้นเหนือที่เราเราไปรับรถบ้านนะคะ เราไปรับที่บริษัทรถบ้านนี่เกือบถึงสต็อกโฮล์มเลยค่ะ เพราะว่าทางเหนือมันต้องรอนาน กว่าเราจะสั่งเราต้องรอเป็น สามสี่ เดือน แต่เผอิญมีตรงนี้เราก็เลยตัดสินใจไปรับเลย ซึ่งลากนี้ตัวเองก็สามารถขับได้ใบขับขี่ของตัวเองนะคะ